สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่านะเช่นเคยนะครับวันนี้มี ไฮคุชิเสือซ่อนเล็บนะครับ มานำเสนอนะครับเหล็ก D2 นะครับผมสินค้าพร้อมกล่องบุโฟมเข้ารูปแบบนี้เลยนะครับ เกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับผม สวยงามนะครับไฮคุชินะครับผม นี่ มาพร้อมปอกนะครับปอกไม้แท้นะครับผมลายสวยๆเลยนะครับนี่ เล่มนี้อยู่นอกปอกแล้วความยาวรวม10 นิ้วครึ่งนะครับผมใบมีดเหล็ก D2 นะครับ ค่าความแข็งสูงนะครับผมแบรนด์คิคุตะนะครับของแท้นะครับผม มีดนำเข้านะครับ ความยาวรวมทั้งเล่ม10 นิ้วครึ่งใบมีด D2 นะครับผมยาว 5.7 นิ้วนะครับรับประกันไม่เป็นสนิมนะครับ เก็บรักษาได้คมนานนะครับผมสนิมไม่ขึ้นง่ายนะครับรับประกันให้นะครับ ใบมีดงาน CNC นะครับปลายกึ่งตัดทันโตนะครับปลายแหลมกึ่งตัดนะครับผม ความกว้างใบมีด1 นิ้วนะครับ สันหนา4 มิลนะครับผมเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มฟูลแทงนะครับผม ด้ามจับยาว 4.8 นิ้วนะครับยาวรวมทั้งเล่ม 10.5 นิ้ว สวยๆเลยนะครับเล่มนี้ สินค้าพร้อมปอกนะครับผมนี่ แน่นหนาไม่มีหลุดแน่นอนนะครับรับประกันนะครับข้างในรองโฟมนะครับกันใบมีดเป็นรอยนะครับผมงานดีแน่นอน ราคาเบาๆนะครับเล่มนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับเล่มใหญ่นะครับผมเดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับ คมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับรับประกันให้นะครับผม นี่ต้องใช้ตรงปลายทันโตฟันนะครับ นี่ปลายใช้ปลายฟันนะครับผม คมทั้งเล่มแน่นอนนะครับรับประกันให้นะครับผม เริ่มฟันไม่เข้าแล้วครับผม กระดาษมันเริ่มยับแล้วนะครับ คมกริบแน่นอนนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม500 บาทเท่านั้นนะครับรวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ใบมีด2 สีนะครับข้างบนขุ่นอีกข้างล่างตรงนี้เงานะครับผมสวยงามนะครับเห็นไหมครับ งานดีแน่นอนนะครับผม เสือซ่อนเล็บนะครับ นี่ถ้าถือไว้คนไม่รู้นะครับว่าเป็นมีดนะครับผม สวยแน่นอนนะครับ ยาวรวม 10.5 นิ้วนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ สวยแน่นอนนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม คมกริบนะครับผม เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่าหนักเท่าไหร่นะครับผมเล่มนี้ น้ำหนักพร้อมปอกนะครับผม254 กรัมนะครับสันหนา 4 มิลนะครับ แข็งแรงแน่นอน รับประกันให้ทุกเล่มนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ราคาเบาๆนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับ รวมค่าส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ถ้าโทรแล้วไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ ถ้าไม่โทรกลับก็โทรมาใหม่นะครับผม ถ้าทางไลน์จะสะดวกกว่าแต่ก็เข้าใจนะครับบางพี่ๆบางท่านไม่เล่นไลน์เล่นเฟซ ก็โทรมาได้นะครับลูกค้าเก่า โทรมาสั่งได้เลยนะครับมีชื่อที่อยู่ครบหมดแล้วนะครับ ลูกค้าใหม่ต้องแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับผม เก็บเงินปลายทางทุกเล่มรับประกันให้ทุกเล่มนะครับ เล่มนี้500 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม ผมมีคลิปวิดีโออยู่300กว่าคลิปนะครับ จะมีชื่อ EP อยู่หน้าคลิปนะครับ สนใจเล่มไหนไปเลือกดูย้อนหลังได้เลยนะครับผม แล้วก็สอบถามได้เลยนะว่า EP นี้ยังมีของไหมนะครับ สวยแน่นอนนะครับผม บางเล่มก็หมดขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผม สวยแน่นอนนะครับ รับประกันให้ทุกเล่ม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนช่วยติดตามนะครับขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ มีวันนี้เพราะพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ จะนำมีดสวยๆมาแบ่งปันให้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับ มีปัญหาอะไรผมรับผิดชอบให้หมดนะครับผม แมนมีดเดินป่านะครับ ชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ แล้วก็ขอโทษพี่ๆบางท่านที่ผมลืมส่งบ้างอะไรบ้างนะครับ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ จะแถมของให้เป็นการขอโทษนะครับ ผม ต้องทำงานหลายอย่าง ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เล่มนี้500เท่านั้นนะครับ นี่แบรนด์คิคุตะนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับผม สนใจทักมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม500รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม สวัสดีครับ